อย่างนี้ ทางรถยนต์จักรยานยนต์ใหม่
ยังครับ
ยัง
กำลังกรอกข้อมูล
ขั้นตอนที่4 5 6เห็นไหม ให้ดูแล้วว่าคนไหนเข้าใจแล้วเนี่ยทำได้เลย
คนไหนจองคิววันที่ 22 ทำใหม่ค่ะปีแล้วโทรศัพท์มีอินเทอร์เน็ต สามารถอบรมผ่านมือถือได้นะคะ เพราะว่าถ้าคุณจะอบรมรอบต่อไปจะเป็นรอบ 10 โมงนะคะ เนื่องจากครบ 2 ชั่วโมงแล้ว สามารถเอาที่ผลการอบรมมายื่นที่เจ้าหน้าที่
ขออนุญาตตรวจสอบนิดนึงนะ
ลองทีละคนก่อนนะลูก